ฟาดอีก นก อุษณีย์ตอบคนคอมเมนต์สอน เป็นคนนอกไม่รู้อะไรก็อยู่นิ่ง ๆ นะคะ กลายเป็นโดนทัวร์ลงไปซะแล้วสำหรับดาราสาวนก อุษณีย์หลังออกตัวโพสต์เตือนเพื่อนสาวจั๊กจั่น อคัมย์สิริ ที่ไปเคลียร์ดราม่าโดนโยงข่าวเมาส์เรื่องยอมเป็นโลกใบที่สอง โดยช่วยยืนยันข้อมูลจากฝั่งอดีตผู้จัดการจั๊กจั่นว่าไม่เคยให้ข่าวทำลายเพื่อน แม้ตอนนี้เพื่อนจะไม่เชื่อก็ตาม แถมยังปล่อยข้อความแชทจากสาวชื่อตาลที่ว่ากันว่าคือโลกใบที่หนึ่งของฝ่ายชายลง ไอ จี Story เป็นชุด บอกว่าในเมื่อตาลไม่มีตัวตน งั้นกูลงแชทนี้ได้สินะ ก็มันเป็นไลน์ปลอม ไม่มีผู้เสียหายหรอก ก่อนลบไป ทั้งนี้ได้มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ติติงการกระทำของสาวนก อุษณีย์ในครั้งนี้ว่าไม่เหมาะสมเท่าไหร่นัก หากเตือนแล้วเพื่อนไม่ฟังก็ควรอยู่เงียบๆ รอปลอบตอนเสียใจ ไม่ใช่ออกมาโพสต์แบบนี้แล้วบอกว่ารักหวังดี เรื่องแบบนี้เคลียร์กันหลังบ้านก็ได้ การกระทำแบบนี้เหมือนเป็นการทำร้ายเพื่อนมากกว่า งานนี้นก อุษณีย์ก็ตอบกลับบางคอมเมนต์ที่เข้ามาสอนว่าถ้าไม่ได้รู้เรื่องอะไรก็เม้นให้กำลังใจทุกฝ่ายดีกว่านะคะ และเป็นคนนอกไม่รู้อะไรเลย เสพแค่ข่าวก็อยู่นิ่งๆนะคะ ไม่แน่ใจก็เม้นกลางๆ ให้กำลังใจทุกฝ่ายไว้ดีกว่า ถ้าไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง อย่าเม้นเหมือนรู้ดีค่ะ